จากที่กูคำนวณไปแล้วอ่ะ
มึงคิดจะผ่านกูเหรอไอ้ไก่
แม่งต้องส่งให้ไอ้เฮียหัวแดงเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้หัวแดงคิดจะรอดกูได้เหรอวะไอ้ไก่เหี้ยมันโชว์
ปัง เดี๋ยวมึงเจอกู มันไงกูเจอช่องว่างแล้วกูจะสับตีนแตก เฮียอะไรวะนั่นน่ะส่งมา กูจะทำประตู
ต้องสำเร็จ
ช่องว่างเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมึงเจอกู
นั่นไงลูกบอลแต่ทำไมกูรู้สึกเสียวหลังคิดจะผ่านกูได้เหรอวะไอ้จิ๊กซอกัง
เดี๋ยวมึงมาไงเฮียมึงมาไงจะแพ้อย่างนั้นเหรอไม่ อีโก้ของกูมันตื่นแล้ว
อย่าบอกนะว่า
ถ้าเตะไปข้างหน้าไม่ได้กูเตะแบบไมเคิลแจ็คสัน
อ้าว
ว่าจะเตะเข้า
กูจะได้เปล่า
เฮีย ว้าวกูจะโดนนะ
อย่าบอกนะว่ากูนะ
จะไม่เลยเฮียกูดีก่อนพี่จะไม่ได้ก่อนมันจะกัดกูช่วยกูด้วยนะกูมันจะนมนากู
กูดีก่อนกูน้าน้อง น้ำมันอะไรวะเนี่ย
ส่งมาให้กูไอ้ควาย ผมกลัวแล้ว
อะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ไอ้จ่อที่เตะเข้ากูให้ล้านหนึ่ง ลูกเตะชิ้นสุดท้ายเนี่ย ถ้ากูเตะเข้าไอ้เลโอบอกว่า จะให้กูล้านหนึ่ง
ลูกเตะอ่ะ
ป้อง วิว โก้ มึงทำได้สี่ต่อสี่ไก่
เอออย่าบอกนะว่ากูแค่ไอ้ควายตัวหนึ่งที่แพ้ให้บักจิ๊กซอใหญ่อะใช่แล้วมึงแพ้กูและต่อไปนี้มึงก็คือลูกน้องกูไอ้
ควายควายพ่อ